สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือขวารัฐพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำนายฝันนะครับผมก็ ฝันเห็นเนื้อสัตว์ ฝันว่าได้กินเนื้อคำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชคนะครับผมก็ ฝันถึงการ กินเนื้อสัตว์หรือฝันเห็นเนื้อสัตว์ได้กินเนื้อสัตว์พวกประเภทเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อเป็ดเนื้อไก่นะครับผม ถ้าได้ฝันว่ากินเนื้อวัวนะครับผม หรือเนื้อหมูการกินเนื้อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อเป็ดหรือเนื้อไก่การกินนะครับเอาเรื่องการกินก่อน คุณจะมีโชคลาภครับผมไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางด้านการเสี่ยงหรือการได้โชคลาภจากการทำมาค้าขายหรือว่าโชคลาภอะไรต่างๆก็แล้วแต่โชคลาภนี่ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ ทุก ประเภทหรือทุกๆอย่างเลยนะครับโชคลาภคือผมไม่จำกัดนะครับว่าคุณจะได้โชคลาภแบบไหนแต่คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน และยังไม่จบนะครับคือคุณอาจจะมีข่าวดีจากทางไกลไม่ว่าจะข่าวดีหลายๆรูปแบบเช่นเพื่อนคุณอาจจะมาบอกข่าวดีหรือบอกอะไรที่มัน แบบที่คุณต้องการหรือข่าวดีอะไรก็ตามที่ว่าคุณต้องการฟังมันหรือว่าบางทีก็ข่าวดีที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนหรือญาติผู้ใหญ่จะนำสิ่งดีๆมานำข่าวดีมาบอกก็เป็นฝันที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นโชคลาภเนี่ยแต่ผมจะบอกว่าโชคลาภของคุณดีนะแต่มันยังดีไม่มากถ้าฝันว่าคุณได้กินเนื้อวัวหรือเนื้ออะไรต่างๆก็ตามที่เป็นการฝันว่าได้กินเนื้อสัตว์ แต่ว่าโชคลาภโดยรวมยังไม่ดีถึงแม้ว่าคุณจะมีโชคลาภจากการที่ว่าการเสี่ยงหรือการค้าขายหรืออาจจะมีโชคลาภจากทางไกลมีคนมาบอกข่าวดีแต่โชคลาภโดยรวมยังไม่ดีคุณอาจจะยังมีเคราะห์กรรมอยู่ ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะโชคลาภ เพราะฉะนั้นวิธีก็คือ ผมจะบอกว่าให้คุณเร่งทำบุญ จะช่วยทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเนี่ยดีขึ้นได้นะครับผม ก็ให้เร่งทำบุญเข้าไว้และอย่างหนึ่งคือสิ่งที่คุณสมหวังไอ้สิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ยจะ สมหวังดังคิดถ้าเกิดฝันในลักษณะนี้คือสิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวังดังคิด แต่แนะนำอย่างหนึ่งว่าบางทีเนี่ยถ้าอยากให้โชคลาภคุณดีๆเช่นคุณอยากจะสมปรารถนาอย่าขัดลาภตัวเองคืออะไรก็คือให้ระวังคำพูดของคุณไว้บ้างเช่นคุณอาจจะอยากจะด่าใครเต็มที่แล้วอัดอั้นตันใจว่าโอ๊ยอยากจะด่ามันเต็มที่หรือบางทีคุณอาจจะความจริงการด่าเนี่ยแม้แต่จะเป็นการด่าที่ถูกต้องก็ตามเช่นว่าเขาผิดจริงๆทำไมคุณไม่ไปด่าเขาหรือบางทีเขาอาจจะทำผิดต่อคุณหรือว่าบางทีอาจจะเป็นคนที่ นิสัยไม่ดีคนเลวคนอะไรอย่างนี้คุณด่าเขาเพราะความถูกต้องแต่ว่า การด่าคนไม่ว่าคุณจะด่าด้วยความอะไรก็ตาม การด่าด้วยความที่คุณ เพราะการด่าเกิดจากการที่ความโมโห ความแค้น หรือว่าความอะไรที่มันเกิดจากเป็นพลังงานแง่ลบ เพราะฉะนั้นการที่ด่าใครก็ตาม มันจะขัดลาภตัวเอง เพราะฉะนั้นการด่าก็ต้องเป็นการที่คุณจะต้องกระทบกระทั่งกับเขา เพราะฉะนั้นระวังคำพูดไว้บ้าง บางทีการด่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปด่าคน หรือว่าการพิมพ์ลงไปในโซเชียลมีเดีย ตรงนี้ก็ต้องระวังหน่อย แต่ผมจะเน้นการ ที่เป็นคำพูดไว้บ้าง เพราะว่าการที่คุณพูดเป็นคำพูดแล้วโจมตีเข้าไปตรงๆเนี่ย บางทีมันล่ออะไรที่ โดยเฉพาะการด่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนที่ใหญ่กว่า ขอผมจะแนะนำว่าบางทีคุณเป็นคนที่แบบใช้คำพูดตรงนี้นะว่า คุณเป็นคนที่บางทีอาจจะเป็นลูกน้อง หรือเป็นคนชั้นผู้น้อย บางทีอาจจะต้องระมัดระวังคำพูดของตัวเองหน่อยหนึ่ง ในเรื่องเน้นคำพูดนะ การที่คุณอาจจะไปมีเรื่องอะไรกับใครเน้นคำพูดไว้หน่อย เพราะถ้าเกิดคุณพูดอะไรผิดไปเนี่ย บางทีอาจจะทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ย ก็ตามนั้นเนอะ อืม เพราะฉะนั้นระวังคำพูดหน่อย และบางทีการที่คุณคิดอะไรอาจจะสมหวังดังคิดอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ทำไมผมถึงเน้นเน้นคำพูดก็เพราะว่าคำพูดของคุณอาจจะทำลายคุณได้ เพราะตำราโบราณออกมาว่าให้ระวังคำพูด เพราะสมัยก่อนไม่มีการแชทหรือไม่มีการพิมพ์อะไรอย่างนี้ในการระบายอารมณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นคำพูดจึงสำคัญนะครับ ผมก็ตามตำราโบราณนะครับผม ถ้าฝันว่าได้เห็นเนื้อสัตว์เห็นเฉยๆนะ การกินเนื้อ การกินเนื้อวัว การกินเนื้อหมู เนื้อเป็ด เนื้อไก่ ไอ้ไม่ฝันว่าเห็นเนื้อสัตว์ หรือบางทีได้เห็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้ออะไร เนื้อเป็ด เนื้อไก่ แล้วก็ได้ซื้อมันมา หรือว่าได้ครอบครองมันไปซื้อกลับมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ต ถ้าฝันประมาณพวกนี้นะ คือถ้าธุรกิจใดคุณทำอยู่ หรือว่าคิดจะทำ หรือว่าอะไรก็ตาม หรือคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างให้เกิดเป็นรูปเป็นร่าง ผมจะบอกว่า โอ้น้ำสมุนไพรรสชาติ อืม ถ้าใครทำอยู่ หรือว่าคิดจะทำธุรกิจ นี่เป็นโอกาสอันดีที่คุณจะทำ แต่ถามว่าฝันเห็นเนื้อสัตว์ หรือว่าฝันว่าได้กินเนื้อสัตว์ ข้อกรรมคุณก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นถามว่าให้ทำไงก็เหมือนเดิม ให้คุณเร่งทำบุญของคุณ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้เนี่ย กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณ เราแต่ก่อนที่คุณจะให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย คุณต้องให้เทวดาที่รักษาตัวคุณก่อน นี่คือเคล็ดลับของผมเลยนะ ให้กับเทวดาที่รักษาตัวคุณ เทวดาประจำตัวของคุณก็คือเทวดาที่รักษาตัวคุณนั่นแหละ ให้กับเทวดาที่ประจำตัวของคุณ เทวดาที่รักษาตัวคุณ เพราะว่าถ้าเทวดาที่คุ้มครองตัวคุณอยู่ก็คือเทวดาตรงนั้นนะ มีพลัง คุณค่อยอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเจ้ากรรมนายเวรมีพลังมากๆวันใดวันหนึ่งที่ เทวดาอ่อนแอ แล้วคุณ เขาจะทำร้ายตัวคุณ เพราะว่าผมจึงบอกว่าก่อนที่คุณจะมีพลังหรือว่าไอ้ก่อนที่คุณจะมีอะไรที่มันแบบว่าจะไปให้กับสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เขาจะมาทำร้ายตัวคุณเนี่ย คุณต้องแข็งแรงก่อนเหมือนกับว่าคุณต้องมีภูมิต้านทานที่ดีก่อน คุณถึงจะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าไปช่วยคนอื่นเขาได้นะครับผมนี่คือเคล็ดลับที่ผมจะบอกคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้กับเทวดาที่รักษาตัวคุณให้เจ้ากรรมนายเวร ชีวิตคุณจะยิ่งดีเป็นทวีคูณหรือบางทีคุณอาจจะมีอะไรที่มันไม่ดีนะดวงคุณอาจจะไม่ดีอยู่นะตอนนั้นผมแถมให้นะดวงคุณอาจจะไม่ดีอยู่นะตอนนั้น คุณจะดวงดีขึ้นหรือบางที ตอนนั้นคุณอาจจะไม่ดีก็ได้นะใช้คำนี้นะคุณก็จะมีดวงที่ดีขึ้นได้นะครับผมหรืออยากจะกลับตาลปัตรไปเลยก็ได้ ส่วนเลขเด่นนำโชคที่ผมจะบอกก็คือ สองหนึ่ง ผมทวนทั้งสองรอบนะ สองสี่แปดสองหนึ่งสองแปดสองหนึ่งหนึ่งแปด สี่สองนะครับผมสองหนึ่งสองสี่แปดสองหนึ่งสองแปด สองหนึ่งหนึ่งแปดสี่สองนะครับผมก็มีดังนี้ ก็ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจให้ด้วยหวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยผมเป็นหมอดูลายมือพีซีนะครับใครที่ต้องการดูลายมือพีซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีทาระสองหกมาได้นะครับผมไอดีทาระสองหกผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ก็ผมดูลายมือพีซีสองอย่างนะครับผมก็ทางออนไลน์นะครับผมทางออนไลน์ผมดูทางออนไลน์ก็ทักเข้ามาได้นะครับผมถ้าใครที่ต้องการดูลายมือพีซีหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ทักไลน์ดีทาระสองหกที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะมาได้นะครับผมผมทิ้งอยู่ ผมทิ้งไลน์เดียวอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับ วิธีการทักเข้ามาก็ทักเข้ามาปกตินะครับผมก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูมาผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณถ้าใครกันที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมอาจจะเป็นฝ่าย โทรไลน์ไปหาคุณนะครับผมก็บางท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผมนะครับผมก็แต่ยังไงทักกันมาทักกันมาบางทีบางท่านก็อาจจะรู้เรื่องนะครับผม หรือบางทีตอบกันไปตอบกันมานี่ก็อาจจะรู้เรื่องนะครับผม ก็ก็คงไม่น่าจะยากอะไรนะครับผม ก็บางทีแต่สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ยที่แบบทักกันไปทักกันมาแล้วมันติดต่อกันลำบากเนี่ยบางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปบางท่านก็อาจจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้นะครับผม วิธีการดูก็บอกไปแล้วเวลาดูผมไม่พิมพ์ส่งไปเวลาดูนะครับเวลาที่ดูต่อดูดูกันจริงๆนะผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์มีอะไรก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์กันเลยนะครับผม ก็ ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัว เป็นโค้ชชีวิต เป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาตรงๆ เป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาส่วนตัว เป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังให้กับคุณ เป็นโค้ชส่วนตัว เป็นโค้ชชีวิต เป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาจริงๆจังๆให้กับคุณ ผ่านทางโทรไลน์กับคุณนะครับผม ก็เป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปเลยนะครับผม หลายคนที่มาดูกับผมจะรู้นะครับว่าผมจริงจังและเต็มที่แค่ไหนนะครับผม ก็เต็มที่กันนะครับผม ก็นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ ก็มีหลายคนนะครับที่ดูกับผมชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหลายคนมากแล้ว ก็มีทั้งอาคันตุกะจากต่างประเทศ มีทั้ง ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย มีทั้งเจ้าของธุรกิจหลายคน มีทั้งเจ้าของธนาคารนะครับผม แล้วก็มีทั้งผู้จัดการธนาคารชื่อดัง มีทั้งศิลปินดาราคนใหญ่คนโตมากมาย มีทั้งเจ้าของ โอ้ย หลายคนนะครับผม ก็บางคนที่มีหนี้ก็มาดูกับผมนะครับ บางคนที่มีฐานะติดลบทางธุรกิจ บางคนที่มีเป็นลูกจ้างเขาฐานะติดศูนย์ติดลบอะไรหลายคนก็มาดูกับผมมากมายนะครับผม ก็ชีวิตก็พัฒนาไปในทางที่รุ่งเรืองหลายคนแล้ว ก็เขาเหล่านั้นนะครับผม มีเขาเรียกว่ามีแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้า เขาจึงมีชีวิตที่รุ่งเรืองได้นะครับผม ก็คือเตรียมมาอย่างเดียวในการมาดูกับผมนะครับ คือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้า คุณจะมีภาษีในการมาดูกับผมอย่างมากนะครับผม ก็มีวิธีหนึ่งในการมาดูที่สำนักงานนะครับ ผมก็มีดูแบบ วี ไอ พี กับดูแบบธรรมดา ที่สำนักงานจะมีภาษีมากในการมาดูนะครับ แบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานหรือแบบธรรมดา ก็คือว่าแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานจะมีดูสี่อย่างจุใจด้วยกัน ก็คือมีโลลายมือไพ่ยิปซีโง่เฮงและตัวเลขนะครับผม แบบจุใจเต็มที่แบบเปิดดวงเต็มที่ไปเลย แล้วก็มีวิธีการแก้ดวงแก้ปัญหาส่วนตัวให้คุณไปด้วย แบบเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์แบบเห็นตัวกันจะๆไปเลยแบบที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็มีแบบธรรมดาที่สำนักงานดูลายมือดูไพ่ยิปซีสองอย่างอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมที่สำนักงาน ก็มีหลายคนอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่ามีลายมือ เอ้ย มีอาคันตุกะจากต่างประเทศ มี ซี อี โอ ชื่อดัง มี อ่า ผู้จัดการธนาคารชื่อดัง มีเจ้าของธุรกิจ มีดาราศิลปินหลายคนที่มาดู วี ไอ พี เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ก็คือมีคนที่ส่วนใหญ่นะครับ คนที่มีแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าจะมีภาษีในการมาดูกับผมนะครับ โดยเฉพาะแบบ วี ไอ พี ก็แบบค่อนข้าง Exclusive นะครับผม ก็แบบธรรมดาแล้วก็แบบออนไลน์นะครับผม แบบออนไลน์เหมาะสำหรับคนที่บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ต่างประเทศหรือไม่สะดวกมา ก็จะเลือกแบบไหนก็แล้วแต่ศรัทธาของท่านเลย หรือว่าจริตของท่านเลยนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ ไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วย ผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ ไปเพิ่มเติมเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นคลิปลายมือ คลิปทำนายฝัน คลิปทำนายราศี คลิปพัฒนาตัวเอง คลิปอื่นๆมากมาย คลิปทำนายฝัน คลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ใครที่ต้องการดูคลิปทำนายฝันอื่นๆหรือว่าคลิปการทำนายดวงหรือคลิปลายมือคลิปอะไรอื่นๆมากมายสำหรับของผมนะครับผมก็ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆใน ช่องธารัช จรัญวัฒนากิจที่ผมเคยลงไว้ได้นะครับผม ก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยลงไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในวันหน้าอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ